งวิถีชีวิตของผู้คนในสังคม ยกตัวอย่างเช่นในสมัยก่อนเนี่ย ระบบฟาสซิสต์ของอิตาลี ระบบนาซีของเยอรมัน ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือระบอบประชาหรือระบอบราชาธิปไตย และรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม นะครับที่ใช้อำนาจเด็ดขาดโดยยึดมั่นในแนวคิดผู้นำต้องถูกต้องเสมอ ดังคำขวัญที่มีว่าเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย เพื่อปลุกใจราษฎรให้เชื่อมั่นรัฐบาลเขาและอื่นๆยาวไปเพราะฉะนั้นจะสรุปสรุปได้ว่าเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้มมากนะครับใช้อำนาจควบคุมประชาชนอย่างเคร่งครัดแทบจะสิ้นเชิงในทุกๆด้านเพราะฉะนั้นคำว่าทุกๆด้านน่ะนะครับพวกคุณก็ต้องเข้าใจ ถ้าเกิดเขายกตัวอย่างว่าอะไรที่เป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จคุณต้องนึกก่อนเลยนึกอะไรไม่ออกนาซี นะครับนาซีเยอรมันนี่แน่นอนถ้าเป็นไทยก็ใคร จอมพลป.พิบูลสงคราม ต่อไปในข้อที่สาม นะครับ เขาให้โจทย์มาว่าความเป็นอยู่ของประชาชนด้านเศรษฐกิจสังคม มี รัฐเป็นผู้ดูแล เศรษฐกิจสังคมมีรัฐเป็นผู้ดูแล คืออะไร ก็คือระบบสังคมนิยมนั่นเอง นะครับระบบสังคมนิยมเนี่ยด้านเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยรัฐเป็นผู้ดูแลเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน สังคมนิยมนะครับคือลัทธิทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลจะเข้ามาควบคุมและกำกับดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ในด้านใดบ้าง ในด้านเศรษฐกิจหลักของประเทศ อันเป็นลัทธิเศรษฐกิจ นะครับที่ตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่า รัฐต้องมาควบคุมและเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตที่สำคัญของสังคม แต่จะยินยอมให้ประชาชนมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองได้บ้าง และเป็นลัทธิเศรษฐกิจที่ยึดหลักแห่งความเสมอภาคหรือความเท่าเทียมกันมากกว่าหลักเสรีภาพ ยกตัวอย่างเช่น ระบบหรือแนวคิดเรื่องรัฐวิสาหกิจ ระบบเศรษฐกิจของสังคมเวียดนามและจีนในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแก่นของระบบสังคมนิยมคืออะไรคือลัทธิที่รัฐบาลจะเข้ามาควบคุมและกำกับดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในด้าน เศรษฐกิจหลักของประเทศนั่นเอง ต่อไปแนวคิดข้อที่สี่แนวคิดที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อในเรื่องไร้พรมแดน นะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ดูให้ดีนะครับคืออะไรแนวคิดที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อในเรื่องไร้พรมแดน ก็คือชาตินิยมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าชาตินิยมนี่เป็นยังไง ชาตินิยมเนี่ยคือลัทธิหรืออุดมการณ์ที่ให้ความสำคัญและเน้นในเรื่องความมั่นคงและความเป็นเอกภาพของชาติ นะครับชาตินิยมเนี่ยเชื่อและศรัทธาในพวกพ้องและดินแดนเดียวกัน ชาตินิยมเนี่ยจะเน้นเรื่องความรักความผูกพันและความสมานฉันท์ต่อกันของคนในชาติ คือพวกชาตินิยมเนี่ยคือไปแตะเขาไม่ได้เลย เคยเคยเห็นไหมฮะคือใครไปว่าเขาไป พูดจาดูหมิ่นดูถูกชาติเขานี่เขาจะไม่ยอมเลยพวกนี้เขาจะมีพรรคพวกพวกพ้องกันอะไรประมาณนั้น นะครับในระบบชาตินิยมเชื่อว่าคนเราที่เกิดมาต่างก็เป็น นะ ต่างก็เป็นหนี้ต่อบ้านเมืองของตัวเองซึ่งเป็นแนวคิดที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อเรื่องไร้พรมแดน เพราะฉะนั้น ชาตินิยมกับไร้พรมแดนเนี่ยเป็นความเชื่อด้านตรงข้ามนะครับ และสากลนิยมที่ให้ความสำคัญในเรื่องผลประโยชน์ของมวลมนุษยชาติมากกว่า ผลประโยชน์ของชาติใดชาติหนึ่งนอกจากลัทธิชาตินิยมยังเชื่อว่า รัฐกับมนุษย์ไม่แตกต่างกันเพราะถ้าไม่มีมนุษย์ ก็ไม่มีรัฐ และรัฐจะอยู่ไม่ได้ถ้ามนุษย์ในรัฐไม่ช่วยกันปกป้องรักษารัฐของตน สรุปก็คืออย่างนั้นลัทธิชาตินิยมเนี่ย จึงต้องการให้สมาชิกทุกคนเชื่อฟังคำสั่งของรัฐโดยปราศจากเงื่อนไขนั่นเอง